Hotline สายสุขภาพ
วันนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบาง หรือบางคนถึงขั้นศีรษะล้านเข้าไปแล้วนะคะ อาจจะรู้สึกว่าฉันจะปล่อยตัวเองให้เป็นแบบนี้แหละ ไม่หาวิธีอื่นแล้วในการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ เพราะว่าหมดเงินก็เยอะ เจ็บตัวก็เยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ผล วันนี้นะคะ มีหนึ่งตัวช่วยเขาบอกว่าสามารถที่จะลดการหลุดร่วงของเส้นผม บางคนที่บอกว่าผมไม่ขึ้นหรือว่าศีรษะล้านไปแล้ว บางคนเขาบอกว่าสามารถที่จะเห็นผมที่ขึ้นมาใหม่จริงๆนะคะ อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากคนที่เขาใช้จริง หลายต่อหลายคนที่พูดถึงแชมพูสมุนไพรสดที่เรียกว่าฮาวิล่าดังมากในโซเชียลมีเดียนะคะ และหลายคนทั้งเป็นดารานักแสดงหรือว่าคนทั่วไปก็รู้จักยี่ห้อนี้เป็นอย่างดี ทำไมเขาถึงโด่งดัง ทำไมคนที่ใช้จริง 10 คน 8 คนเนี่ยบอกว่าดี แล้วก็ผมที่ร่วงนะคะ มันขึ้นใหม่จริงๆ สังเกตจากท่อน้ำทิ้งที่เวลาสระผม แล้วเขานับเส้นผมนะคะ ทุกวันนับทุกวันเลยค่ะ บางคนบอกว่าจาก100เนี่ยเหลือไม่ถึง 20 เส้นก็มีเป็นไปได้ยังไง ช่วงหน้าพบกับเจ้าของ Havilah ค่ะ ครู่เดียวค่ะ และช่วงนี้นะคะ เราพูดคุยกับเจ้าของ Product Havilah แชมพูสมุนไพรสดนะคะ พี่ป๋องค่ะ หรือว่าคุณพิสิทธิ์ชวนะสุนทรพจน์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับผม
ตอนนี้ถ้าจะบอกว่าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องของการดูแลเส้นผม ไม่มีใครไม่รู้จักพี่ป๋องฮาวิล่า
ครับ ครับผม
ดังมากนะคะตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
ออกรายการเราก็หลายครั้ง
ใช่ครับ
อยากทราบว่าหลังจากออกรายการเนี่ยผลตอบรับแฟนเนชั่นเป็นยังไงบ้าง
ครับ ดีมากครับคุณหน่อยต้องบอกว่ากลุ่มลูกค้าของเนชั่นนะฮะคนที่ชมรายการเนี่ยกลับมาซื้อ Havilah ซ้ำเยอะมากนะครับใช้ดีบอกต่อเยอะนะฮะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่อายุประมาณ50ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอท่านใช้ดีอะฮะท่านกลับมาซื้อเยอะมากซื้อไปแจกเพื่อนซื้อให้ครอบครัวลูกหลานใช้เพราะว่าท่านบอกเลยฮะว่า ท่านประสบปัญหามาเป็น10ปีอะ
ค่ะ
หาเรื่องให้ผมมันแข็งแรงขึ้นหยุดร่วงเนี่ยยังยาก เพราะฉะนั้นพอท่านเห็นผลนะครับท่านบอกว่าโหแค่แบบไอ้เรื่องขึ้นใหม่ยังไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ
ถ้าขึ้นใหม่ถือเป็นกำไร นี่คือท่านพูดคำพูดของ ผู้ใหญ่หลายๆท่านเลยฮะที่
ค่ะ
feedback กลับมานะฮะก็ซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อเยอะมากครับผม
แค่หยุดร่วงเนี่ยทุกคนก็ดีใจแล้ว
ใช่เพราะว่าความคาดหวังอะใช้มาเยอะไงเจ็บมาเยอะเป็น10ปีแล้วแบบพอมาใช้แล้วหยุดร่วงจริงๆอย่างเงี้ยโหดีใจซื้อแจกเพื่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ช่วงหลังนะคะจะให้ดูว่าคนที่ทั้งร่วงแล้วก็ขึ้นใหม่เนี่ยเป็นยังไง
ครับผม
มีตัวจริงเสียงจริงด้วย
มีใช่ครับ
นะคะแต่ว่าคนที่ไม่ดูรายการเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเป็นมายังไงพี่ป๋องถึงมาทำแชมพูสมุนไพรสดฮาวิล่าได้
ครับ ครับผมก็ อยากย้ำนิดนึงครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอย่างผมร่วงจากกรรมพันธุ์ผมร่วงฮอร์โมน
ค่ะ
อายุที่มากขึ้นหรือว่าพวกที่ทำสีผมย้อมผมบ่อยๆโดนเคมีเยอะๆใช้สเปรย์แต่งผมบ่อยๆ
ค่ะ
หรือแม้แต่คนที่แบบผมร่วงแบบไม่รู้สาเหตุนะฮะอยู่ๆวันหนึ่งก็ร่วงแล้วก็ร่วงเยอะรักษาไม่ได้อย่างเงี้ย อยากให้ลองฟังกันครับเพราะว่าอยากบอกว่าทุกคนมีโอกาสที่จะ กลับมามีสุขภาพผมที่ดีได้จริงๆนะฮะคือผมเองอ่ะตอนสักอายุ30ครับผมร่วงเยอะนะครับเป็นคนหนึ่งที่ผมร่วงแล้วก็แบบไม่รู้สาเหตุนะฮะพอร่วงมากๆจนผมบางอ่ะเราก็เสียบุคลิกละ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ขาดความมั่นใจไม่อยากไปไหนนะฮะก็มาใช้ Havilah เนี่ยฮะแล้วพอผมกลับมาเป็นปกติแบบเนี้ยเราก็เลยบอกว่า ถ้า Havilah ใช้ไม่ได้ผลจริงอ่ะเราจะไม่มาทำ
เราทดลองกับตัวเองก่อนด้วย
นะฮะ ใช่ใช่ครับแล้วก็คือว่าเดิมอ่ะพื้นฐานของบริษัทเราอ่ะที่ทำนะฮะก็คือเป็นสำนักพิมพ์หนังสือธรรมะ นะครับชื่อสำนักพิมพ์ธรรมทานนะครับตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่ที่วงเวียน22นะฮะถ้าใครอยากเจอผมก็ไปที่วงเวียน22ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือว่าเรื่องที่จะเล่าวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดของผมเองกับของลูกค้านะฮะเป็นความจริงทั้งหมดขอยืนยันตรงนี้เลยนะครับคุณหน่อย
ค่ะ
ดูจากภาพนี่คือประมาณการเพราะว่าจริงๆอะผู้ชายส่วนใหญ่จะเถิกเข้าไปแบบนี้
ค่ะ
นะฮะก็คือเมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนี้เลยครับคุณหน่อย30 กว่าก็เป็นอย่างนี้แล้วแต่ว่าตอนนั้นเราไม่เก็บภาพไว้เพราะว่าจะบอกเลยว่าไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะมาทำธุรกิจแบบนี้นะฮะ
อย่างนี้เลย ค่ะ อา อันนี้คือปัญหาที่พี่ป๋องเคยมีปัญหาเหมือนกับคนนี้เลย
ก็เลยไม่ ใช่ประมาณนี้เลยฮะกลางศีรษะจะเริ่มล้านเป็นไข่ดาว
ค่ะ
แล้วก็หัวก็เริ่มเถิกไปเป็นรูปตัว M
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ชายก็เป็นแบบนี้กันนะฮะ 30กว่าก็เป็นกันแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วไป
นะฮะ
ได้วิธีการดูแลรักษาจากที่ไหนยังไงทำไมตอนนี้ถึงกลับมาดกดำได้อะคะ
ครับ ต้องบอกว่าโชคดีเพราะว่าลูกค้าของเราที่เป็นลูกค้าสำนักพิมพ์นั่นแหละฮะท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เรารู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้ว ท่านบอกว่าท่านมีสูตรสมุนไพรสดสมุนไพรไทยนี่แหละฮะที่ท่านใช้ช่วยเหลือคนอื่นมา7
ค่ะ
ปีแล้วก็ส่วนใหญ่ผลตอบรับดีมากท่านก็บอกว่าเอาไปลองใช้ดูเพราะว่า
อืม ค่ะ
ท่านรู้ว่าเรามีปัญหานะฮะแล้วก็จริงๆตอนแรกต้องบอกว่าครั้งแรกที่ได้มายังรู้สึกว่าจะจริงเหรอจะใช้ได้ผลเหรอ
มันก็เป็นสิ่งที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วด้วย
แล้วเราก็ใช้มาเยอะเราเจ็บมาเยอะนะฮะต้องบอกว่าวันนั้นโชคดีที่เปิดใจลองใช้ดูนะฮะ
ค่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมที่แบบว่าบางคนท้ออย่างที่คุณหน่อยบอกต้องเปิดใจลองใช้เพราะผมเองถ้าวันนั้นไม่ได้เปิดใจใช้นะ
ค่ะ
ก็ไม่กลับมาเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือพอท่านให้สูตรมาแล้วลองมาใช้ผมเองตอนนั้น30กว่าๆแล้วคุณพ่ออายุ70ก็ผมร่วงทั้งคู่นะฮะแล้วก็เริ่มผมบางพอหาอะไรมาใช้ก็ไม่ได้ผลฮะของไทยของนอกของแพงของถูกใช้หมดเลยใครแนะนำอะไรมาใช้หมดเลยแต่ว่าพอมันใช้ไม่ได้ผลเนี่ยมันเริ่มเสียบุคลิกแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มไม่อยากออกไปข้างนอกไม่อยากเจอใคร ไม่อยากไปเจอเพื่อนไม่อยากไปเจอลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจนพอเราใช้แล้วอะฮะประมาณ
นานแค่ไหนคะถึงกลับมา ผมกลับมาขึ้นดกดำได้
ของเราเองอะเอาเรื่องหยุดร่วงก่อนเนาะคือแบบประมาณสัก2 เดือนเราไปสระผม ผมจากที่มันเต็มท่อน้ำทิ้งมันเริ่มไม่ค่อยมีเมื่อก่อนต้องเก็บทุกครั้งที่คุณพ่อเข้าห้องน้ำผมเข้าห้องน้ำต้องเก็บก่อนตอนหลังเอ้ยทำไมตั้งนานหลายวันแล้วไม่ต้องเก็บ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ประมาณสัก 5-6 เดือนคุณพ่อจากที่ผมขาวทั้งศีรษะแล้วฮะขึ้นมาเป็นสีดำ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 แล้วก็บอกโอ้โหอันนี้คือชัดเจน
อืม ค่ะ
แล้วส่วนของผมเองก็ประมาณเหมือนกันครับประมาณ6เดือนก็กลับมาเป็นอย่างเงี้ยจนทุกวันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากที่มาทำเราได้เริ่มศึกษาเราได้ถึงได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะฮะมักจะเน้นในเรื่องของสารสกัด
ค่ะ
ซึ่งสารสกัดมันเป็นสารสกัดบางอย่างจากสมุนไพรหรือว่าบางสินค้าก็อาจจะใช้เป็นสมุนไพรอบแห้งเพราะว่าสมุนไพรอบแห้งมันหาง่ายครับมันหาซื้อได้ทั้งปีแต่เรื่องใช่เก็บได้นานด้วยคือซื้อเมื่อไหร่ก็มีแต่ของเราเองอ่ะด้วยความที่มันเป็นสูตรสมุนไพรสดนะฮะเพราะฉะนั้นเราได้ทั้งคุณค่าของสมุนไพรสดๆนะฮะแล้วก็ของเราใช้อัญชันก็อัญชันทั้งดอก
ค่ะ เก็บได้นานด้วย ค่ะ
มะกรูดก็มะกรูดทั้งผลอย่างเงี้ยฮะมันก็จะตรงกับตำรับยาสมุนไพรโบราณนะครับซึ่งของเราอ่ะหัวใจของเราจะอยู่ที่แชมพูนะฮะแชมพูจะเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะจะเป็นสีแบบอัญชันเลยนะครับ
อ๋อ
ซึ่งตัวแชมพูเองอ่ะด้วยความที่
จะเป็นของเหลวแบบนี้เลยข้นๆแบบนี้
ใช่ฮะข้นๆแบบนี้เลยแล้วก็สีอัญชันแบบนี้เลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่า ด้วยความที่หัวใจหลักเราเป็นแชมพูอะครับทำให้การใช้มันสม่ำเสมออัตโนมัติ
ค่ะ
นะฮะคือทุกครั้งที่เราสระผมมันจะเป็นการบำรุงมันจะเป็นการฟื้นฟู
ค่ะ
ทำให้รากผมแข็งแรงขึ้นนะฮะโทนิกเองบางคนอาจจะลืมบ้าง
ค่ะ ตัวถัดมาคือโทนิก
โทนิกคือแบบบางคนอาจจะลืมเนาะแบบเอ้ยวันนี้ยุ่งลืมแต่ว่า
ค่ะ
ตัวหัวใจหลักเราไปอยู่ที่แชมพูเรียบร้อยแล้ว
ต้องให้สระได้ทุกวันกับแชมพู
ยัง ไงคุณก็ต้องสระผมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวแชมพูเองฮะจะเป็นตัวหนึ่งที่เด่นมากแล้วก็ลูกค้าที่ใช้จะชอบเพราะว่า
ค่ะ
เวลาใช้แล้วหนังศีรษะจะสะอาดอย่างชัดเจนนะฮะคนผมที่เคยแบบใช้แล้วมันลีบมันแป้มันจะยกตัวดีนะฮะซึ่งแบบว่าใช้ครั้งแรกก็จะเริ่มจะเห็นผลเลยฮะว่าหนังศีรษะสะอาดคนผมยกตัวดี
อา ค่ะ ค่ะ
ทำให้แลดูว่าผมเนี่ยมันดูยกตัวหนาขึ้นแล้วก็มีอีกตัวคือครีมนวดนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนจะกลัวคุณหน่อย
อาครีมนวด สีม่วงสวยใช่ค่ะ
ใช่ก็คือสีอัญชันเหมือนกันคือบางคนจะกลัวครีมนวดผมว่าใช้แล้วผมมันจะร่วงเยอะ
และจะเรียบแป้ด้วยผมจะ
และจะรีบแป้ <laughs> ใช่แต่ของฮาเวล่าจะไม่เป็นเลยฮะใช้แล้วคนผมจะยกตัวดีไม่ฟีบใช่ครับนี่เป็นจุดเด่นที่ลูกค้าชอบนี่ครับป้าแอลอายุ64นะฮะ
เรียบๆไม่ฟีบ ค่ะ ค่ะ
ก็คือผมร่วงเพราะว่าวันหนึ่งป้าแอลแบบอยู่ดีๆ60กว่าแล้วด้วยความที่อายุเยอะผมก็เริ่มร่วงนะฮะบางแบบเมื่อกี้เลย
ค่ะ
แล้วประมาณ6เดือนครับที่ป้าแอลใช้ฮาวิล่าแล้วผม
อันนี้กลับมานี่ป้าแอ๊วคนเดิมเหรอคะ
กลับมาอย่างนี้เลยใช่ฮะ ถ้าจำได้ป้าแอลเคยมาออกรายการกับคุณหน่อยด้วยอ่าฮะอันนี้คือป้าแอลกิติมาอยู่ที่จังหวัด
ใช่ค่ะ
ของป้าแอลอยู่ราชบุรีอันนี้คือคุณเชีย
ค่ะ ค่ะ
ร์นะครับพัชยาแซ่ยานะฮะอันนี้คุณเชียร์เป็นผมร่วงหลังคลอด
อื
ถ้าสังเกตก็คือคุณแม่ผมร่วงหลังคลอดเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องผมร่วงอยู่แล้ว
ม ค่ะ
เนี่ยหลังจากใช้ฮาวิล่าไปประมาณ4เดือนนะฮะลูกผมเริ่มขึ้นกลับมาเป็นจนเป็นปกติแล้ว
ค่ะ
นะฮะคุณเชียร์นี่อยู่ลาดบัวหลวงสามารถเอ่ยชื่อได้คุณหน่อยเพราะว่าลูกค้าที่มาให้รีวิวเราอย่างเงี้ยคือทุกคนยินดีแบ่งปันเพราะฉะนั้นคุณจะเปิดเผยชื่อก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้ววันนี้อีกหนึ่งท่านที่
อันนี้ ผู้ชายบ้างผู้ชายคืออันนี้น้องบิวชาคอนลุนรัตน์นะครับอยู่เชียงใหม่อันนี้ผมร่วงตั้งแต่วัยเรียนเลยเข้ามหาลัยก็บางแบบนี้เลย
อันนี้ผู้ชาย ค่ะ อันนี้เป็นนักศึกษาเหรอคะ
ใช่ใช่ฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องเพื่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พอใช้
ค่ะ
Havilah ได้ประมาณ 4-6 เดือนก็ขึ้นมาจนแบบไม่ต้องถูกใครล้อละ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ว่าวันนี้ในรายการของเรามีหนึ่งท่านที่ยินดีมา
ครับผม ครับผม
แชร์ประสบการณ์แล้วก็เปิดเผยว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องของผมร่วงด้วย
ครับ ครับ
เป็นคนดังเป็นคนเก่งด้วยเป็นใครคะ
ใช่ ครับผม เดี๋ยวเก็บไว้ ให้ปรากฏตัวดีกว่า
เดากันก่อนดีกว่า
ต้องบอกว่าเป็นพิธีกรเป็นดาราชื่อดังนะฮะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีมากเป็นคนที่แบบจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยดูแล้วดูอีกคัดแล้วคัดอีก
ค่ะ ค่ะ ก็ยังว่าอยู่นะคะว่าคนคนนี้ถ้าเขาจะเลือกใช้อะไรเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ต้องเนียบต้องดีต้อง perfect ด้วยนะคะจะเป็นใครพักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาพบกับท่านนี้กันค่ะ
ต้องเนียบต้องดี ใช่ครับ
Hotline สายสุขภาพ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Hotline สายสุขภาพนะคะใครที่เคยใช้แชมพูที่มีสารเคมีแล้วก็มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบาง
ครับ
ลองเปลี่ยนใจมาใช้ฮาเวล่าดูใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
ส่วนจะใช้นานแค่ไหนถึงจะเห็นผลแขกรับเชิญท่านนี้สามารถที่จะบอกคุณผู้ชมและยืนยัน หลังจากใช้จริงได้เลยนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะท่านเป็นดาราด้วยนะคะเป็นพิธีกรด้วยแล้วก็เป็นนักธุรกิจด้วยค่ะคุณอั๋นภูวนาถคุณพลินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณป๋องด้วยสวัสดีคุณผู้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไอดอลของหลายๆ
ชมครับ
สวัสดีครับ
คนด้วยนะคะกับผู้ชายที่ทำงานเก่งทั้งหน้าจอแล้วก็ยังเป็นพ่อบ้านที่น่ารักด้วยนะคะ เห็นแบบนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะพี่อั๋นว่าเคยมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางด้วย
ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผมก็ศึกษามาตามสมควรนะฮะว่าผมร่วงมันเกิดจากอะไร แต่ว่าส่วนใหญ่ผมตัวอันเองจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวด้วยซ้ำ
ค่ะ
เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้มี พันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์ที่ว่าจะเป็นคนผมร่วงผมบางอะไรเงี้ยคุณพ่ออายุเกือบเลข8แล้วก็ยังมีผม
ค่ะ
อาจจะบางบ้างตามวัยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกด้วยซ้ำว่าเราจะมีปัญหา จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์ที่แบบช่างผมมาทักคือเขาบอกใช้ Product อะไรก็ได้ไหมคะพี่อั๋นเราก็บอกอะไรก็ได้เอาเลยตามสบายเราไม่เคยกลัวอะไรกับ บนหนังศีรษะหรือการทำผมของเราเลยแล้วเขาก็บอกถ้างั้นขอโรยเขาใช้อย่างอื่นเนี่ยตอนนั้นเขาพูดว่าขอโรยไอ้ตัวนี้หน่อยไหมคะเหมือนกระปุกพริกไทยแล้วก็บอก
ค่ะ
โรยทำไมอะฮะเขาบอกไม่ใช่มันเป็นผงคาร์บอนคุณอั๋นจะได้ปิดแบบ
ดำๆใช่ไหมคะ
รอยที่มันแบบเห็นหนังศีรษะแบบตรงนี้มันบางแล้วก็ เหรอในณตอนนั้นคือบางเหรอเพราะว่าไม่เคยมีใครหรอกครับโดยธรรมชาติที่เราจะเห็น ตรงนี้ของตัวเอง
ค่ะ
อย่างผมเวลาทำผมตัวเองที่บ้าน
ดูแต่ด้านหน้า
ผมเห็นแค่นี้นะเต็มที่คือหันซ้ายหันขวาตอนเราไม่เคยเห็นด้านหลังเลยหรือด้านหลังบางครั้งมันแหวกหรือขนาดทำแล้วก็ยังมองมาแล้วเห็นความขาวอยู่อย่างที่สองคือหลังจากนั้นเราก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าอ้าวที่บ้านอ่ะ
ค่ะ
คือเวลาอาบน้ำเนี่ยเราเป็นคนเก็บเศษผมนะฮะ
ค่ะ
เก็บให้ภรรยาด้วย
โอ้ยน่ารักจริง
<laughs> เป็นสามีที่น่ารักไม่หรอกจริงๆแล้วคือมันเราไม่ได้บอกว่าภรรยาต้องเก็บเลยไงเราเห็นใครเห็นก็เก็บ
แสดงว่าเขาก็ร่วงด้วย
ผมคิดมาตลอดไงว่าเป็นของเขาเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะมีปัญหาแล้วนะตอนนี้ก็เลยโชคดีมากตอนนั้นเนี่ยผมทำรายการก็จะมีโอกาสได้เจอกับคนหลากหลายเจอผู้เชี่ยวชาญเยอะและหนึ่งในรายการที่ทำตอนนั้นเป็นรายการรายการหนึ่งชื่อว่า
อืม ค่ะ
Rich Story นะครับแล้วก็เจอคุณป๋องกับทีมคนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Havilah นะตอนนั้นเราก็แบบอ๋อแล้วมันคืออะไรมันคืออะไรแต่เรายังพูดตรงๆนะแค่รู้สึกกังวลนิดๆแต่มันยังไม่ได้เป็นปัญหา
เชื่อไหมคะตอนนั้นว่าของเขาดีจริง
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดไม่ได้ตัดสินอะไรเลยว่ามันดีหรือไม่ดีเราก็แค่ทำหน้าที่พิธีกรสัมภาษณ์ว่ามันดีอย่างไร
ค่ะ
มีปัญหาอย่างไรแล้วจบแต่ในระหว่างที่นั่งรอถ่ายรายการเนี่ยผมนั่งคุยกับ คนที่เป็นผู้ที่มาสัมภาษณ์รายการจริงๆตอนที่ไม่ได้ออกอากาศแล้วผมก็ถามว่านี่มาจากที่ไหนกันโอ้โหมากันไกลมากเราก็ถามปัญหาแต่ละคนเราก็ได้เรียนรู้จากเขาซึ่งจริงๆตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่มันซื้อใจผมก็คือผมรู้ว่าเขาพูดเรื่องจริงหมดเลย
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่หน้ากล้องไง ผมก็เลยถามเพราะว่ามีปัญหาอะไรกันเหรอ และทุกคนก็เอาปัญหาตัวเองออกมาแล้วเขาเจอแบบนั้นแล้วใช้แล้วดีขึ้นคือเราไปคุยก่อนเพื่อเราจะได้มั่นใจว่าเราจะชงได้มากขนาดไหนพูดตรงๆหรือเราจะเอาตัวเองเข้าไปการันตีได้มากขนาดไหนณตอนนั้นพอคุยปุ๊บเราเห็นว่าแต่ละคนคือคนที่มีปัญหาหลากหลายมากบางคนคือแพ้ยาบางคนคือเครียดบางคนคือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ป่วยด้วยโรคอื่นแล้วสุดท้ายมันมาเจอตรงนี้สารพัดกันไปหมดส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ผมมั่นใจเลยว่าผมมีปัญหาคือผมเกิดจากการที่เป็นคนที่มีสารเคมีอยู่บนผมเยอะหลังจากนั้นผมเคยทำพิธีกรนั่งสัมภาษณ์คนที่เอาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องผมร่วงมาเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เกือบ 100% ที่ผมคุย มันจะเป็นแชมพูผสมยาแชมพูผสมสารสกัดแชมพูผสมกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราได้ยินชื่อ
อืม ต้องมีสารเคมีล่ะ
3% 5% 8% มากที่สุดในโลกอะไรแพงๆมากมาใส่อะไรเงี้ย
แม้จะน้อยแต่ก็มี
ถูกแต่พอมาคุยกับคุณป๋องวันนั้นสิ่งที่เขาพูดอย่างเดียวคือนี่คือสมุนไพรสด
เข้าใจไหมคะณตอนนั้นว่าสมุนไพรสดคืออะไร
คือเราก็รู้ว่าสมุนไพรสดคืออะไรแต่คือมันเป็นสมุนไพรที่สดจริงๆคือมันไม่ได้เป็นสมุนไพรที่แบบสกัดมาหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งสิ้นนะฮะมันเป็นสมุนไพรสดที่เขาได้สูตรมาและเป็นสมุนไพรที่เราพูดแล้วเรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวอย่างแรกเลยคือถ้าเป็นสมุนไพรเรารู้แล้วว่ามันปลอดภัย
ค่ะ
นะฮะมากน้อยไม่กลัวแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเราไม่ควรแก้ปัญหา
ค่ะ
ผมร่วงที่เกิดจากสารเคมีด้วยการเติมสารเคมีอื่นเข้าไปรักษา
ณตอนนั้นเปิดใจแล้วกับฮาวิล่าเลยเหรอคะ
ในใจเรา ถูก ผมนึกในใจว่าถ้าผมจะแก้ปัญหาเรื่องของผมของผมของอั๋นที่มีปัญหาร่วงเพราะสารเคมีเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ควรแก้ด้วยการเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมีมาแก้
อืม
ตอนนั้นคือในใจเราคิดว่าถ้าตัวนี้บอกว่าเขาแก้ด้วยวิถีธรรมชาติคือสมุนไพรสด
ค่ะ
จบ
ค่ะ
ลองเลยแต่ผมรู้สึกว่าเกิน2เดือนผมถึงรู้สึก
อืม
อะไรที่มันเร็วเกินไปผมว่าก็ไม่ควรวางใจ
ค่ะ
เพราะแปลว่ามันคงจะเป็นเคมีหรือว่าต้องมีอะไรที่รุนแรงใช้ปุ๊บหยุดปั๊บอะไรพวกนี้ผมไม่เอาเลยนะพวกนี้โดยส่วนตัวนะฮะอันนี้คือวิถีของผมเองนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันผมรู้สึกถึงความค่อยเป็นค่อยไปของมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่า มันดีต่อหนังศีรษะอย่างที่เรารู้สึกได้อย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับแชมพูอื่นๆที่เราใช้พอใช้เสร็จเนี่ยเราจับผมเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันสะอาดจริงๆ
ค่ะพี่ป๋องคะแต่ละคนเนี่ยผลที่ได้จะต่างกัน
ครับ ครับ
พี่อัน2 เดือนบางคนบอกว่าใช้เห็นผลตั้งแต่สัปดาห์แรกหรือครั้งแรกด้วยซ้ำมันขึ้นอยู่กับอะไรคะ
อ่า อ่า ใช่ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการตอบสนองของร่างกายของคนเราอะฮะซึ่งไม่เหมือนกันการดูแลพื้นฐานสุขภาพของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ
ปิดท้ายให้พี่อั๋นได้ให้ความมั่นใจกับหลายคนนะคะที่พี่อั๋นที่อาจจะหมดกำลังใจแล้วก็ไม่อยากที่จะดูแลเส้นผมแล้วเพราะว่าหมดเงินไปเยอะเจ็บตัวก็เยอะด้วยว่าถ้าเกิดว่าเชื่อพี่อั๋นที่พูดในวันนี้เขาจะกลับมามีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมจริงหรือเปล่า
คือ สำหรับเป็นอันว่าตัวผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าผมมั่นใจกับมันผมรู้สึกว่าผมสบายใจแล้วผมรู้สึกว่าผมปลอดภัยคนรอบตัวผมเองเนี่ยก็มีปัญหาแบบนี้เยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเองหรือผู้หญิงเองอย่างคุณแม่ก็ทำสีผมแล้วก็เป็นคนที่ทำผมเยอะเหมือนกันเขาก็มาใช้ตามผมเหมือนกันหลังจากที่เขาได้ไปลองสั่งอะไรในทีวีกันมาแล้วผมก็ทำไมไม่ถามผมก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายเขามาใช้ตัวนี้แม้แต่ภรรยาผมลองหลายตัวมากแล้วก็ลองแบบถูกแพงไปต่างประเทศเขาก็หยิบนะฮะบางขวดเขาซื้อ
ค่ะ
3,000 5,000 อย่างนี้ยังมีเลยของที่แบบแพงๆมากสุดท้ายนะตอนนี้เขากลับมาใช้ตัวนี้
อืม
ผมกลับไปผมซื้อทีผมซื้อแบบผมไม่ได้ซื้อทีละเซตอย่างนี้ด้วยซ้ำ
ค่ะ
ผมซื้อทีละเยอะๆเลยผมรู้ว่ามันใช้ต่อเนื่องแล้วเขาก็มาหยิบแล้วเขาก็ขอใช้บอกใช้ด้วยนะแล้วเขาก็รู้สึกเลยว่า
ค่ะ
มันช่วยได้จริงๆเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งซึ่งอยากให้ทุกคนรู้สึกสบายใจก็คือจริงๆเราไม่ต้องรอให้มีปัญหาก็ได้นะครับในแชมพูทั่วไปเนี่ย ถ้าโดยส่วนตัวเราจะรู้สึกได้ว่าบางแชมพูเนี่ยสระไปเสร็จปุ๊บผมนุ่มสลวยมากอย่างที่เขาบอกนะฮะบางทีเราถูกหลอกด้วยซิลิโคน
ค่ะ
คือซิลิโคนมันเคลือบเส้นผมไว้ทำให้ผมลื่นแต่ว่าซิลิโคนจริงๆนั่นแหละคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผมร่วงตัวนี้สระเสร็จมันไม่เหมือนตัวอื่นฮะคุณจะรู้สึกว่าเหมือนผมมันแห้งผิดปกตินิดนึงแต่เพราะว่ามันไม่มีซิลิโคนนั่นแปลว่ามันไม่มีเคมีถึงอยากให้ใช้ครบทั้ง3ตัวถ้าคุณใช้ครบ3ตัวคุณจะรู้สึกเลยว่ามันพอดีทั้งผมและหนังศีรษะก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้มันต้องลองเองอยากให้ลองยังไงก็ปลอดภัยเชื่อผม
ครับ
คุณอ่านและพี่ป๋องก็จะบอกเสมอใช่ไหมคะว่าแชมพูนั่นคือหัวใจ
หัวใจหลักใช่ครับ
หลักใช้ก่อนได้
ใช่ครับ ใช้ก่อนได้ครับผม
นะคะแล้วก็พี่ป๋องยืนยันว่าพี่ป๋องรักษาศีลห้าไม่พูดปดทุกอย่างเป็นความจริงนะคะในรายการ
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะพี่อ่านและพี่ป๋องเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณนัน
ขอบคุณครับ
ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า 13:30 น.สวัสดีค่ะ